ผิดแล้วเด้เนี่ย ดอกผักหวานจ้ะ ดอกผักหวาน เว้าผิดเป็นทั่วทีปแล้วเด้เนี่ย ดอกผักหวานสั่งมา 2 กิโล แม่นบ่ ดอกผักหวานจ้า ดอกผักหวานจ้า ดอกผักหวาน ดอกผักหวาน เป็นตากินเนาะ เขาบอกมาใส่แกงหน่อไม้ มาลวก มาต้ม มาจิ้มกับน้ำพริก มันแม่นบ่ บ่เคยกินคือกันละครั้งแรกนี่นะ ทำอะไรได้มั่ง เม้นมาหน่อยนะคะ ดอกผักหวานว่าซั่น งามดีตัวละ โอ้ย อันนี้ก็ต้มได้อีหล่ะ มันบ่เน่า เพียงแต่มันเหี่ยว
เหี่ยว มันถืกแดด
เออ เดี๋ยวไอ้แช่น้ำก็คงจะตึงขึ้นแหละ